สวัสดีครับแต้มนี้มาดูแนวทางมาตรฐานเดินก่อนพบย่อสั้นเดินหลังนะครับ เป็นแต้มที่มักจะพบเจอแล้วก็เป็นแต้มพื้นฐานที่ต้องรู้เลยนะครับเนี่ยครับเป็นหมากย่อสั้น เนี่ยครับย่อสั้นทรงสามเหลี่ยม ตัวนี้เดินเข้าตามตำราเป๊ะเลยนะครับบีบตัวนี้ขึ้นมาต่อตัดข้างเข้ามา แล้วเราก็บีบไป เขาเดินตรงตำราเลยนะครับก็เลยไม่ยากสำหรับเกมนี้นะครับ เราขึ้นไปเขาฮอตเข้าหลบเข้ามา หลบเข้ามาเราก็ หักศอกตัวนี้นะครับ ต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะชนะได้นะครับโอเค ทีนี้เราก็ไล่ ไล่ โอเคถ้าเข้ามาหมายเลขสิบแปดเขาก็โดนยิงสองเนาะเราจะดึงฮอตมาหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวผมย้อนให้ดูเนาะ จังหวะนี้นะครับสมมุติว่า อ่าสมมุติว่าคู่แข่งเดินมานี่เราก็ดึงฮอต โยนมานี่มาให้กินกินนี่กินนี่กินนี่นะครับซึ่งคู่แข่งเลือกที่จะเดิน มาตัวนี้ให้กินก็เลยเป็นอีกรูปหนึ่งแค่นั้นเองเผื่อมีคนสงสัยเนาะก็เลยต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ